สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของพืชและสัตว์น่ารู้กันค่ะ เป็นบทที่สองแล้วนะคะ เราจะมาดูว่า งานในวิชานี้นะคะมีอะไรกันบ้าง แล้วเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์จะพาไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้หนังสือเล่มนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำไปประกอบในการทำแบบฝึกหัดในแบบวัดนะคะ เป็นคำอ่าเป็นคำตอบที่มีอยู่ในหนังสือนี้หมดเลยนะคะ มันจะสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะคะ เด็กๆสามารถไปดูได้นะคะ จะได้เขียนแล้วก็ตอบคำถามในแบบวัดได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะว่าในเรื่องของพืชเนี่ยที่จะต้องเรียนกันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างไปเลยเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เรื่องพืชนะคะก็จะมี ในหน้าของ ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ เด็กๆเปิดไปในหนังสือนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ พร้อมกันนะคะ อ่าคุณเมย์จะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูแล้วก็มาอ่านพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์จะอ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆสามารถอ่านตามได้นะคะ เปิดทวนอ่านได้นะคะ พืช โดยทั่วไป มีส่วนต่างๆที่สำคัญได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด ซึ่งโครงสร้างแต่ละส่วน มีหน้าที่แตกต่างกัน ดังนี้ นี่นะคะ เป็นรูปของ ต้นมะเขือเทศนะคะ จะมาดูนะคะ ส่วนต่างๆของต้นมะเขือเทศเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ นี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดนะคะ ดูค่ะ ส่วนแรกนั่นก็คือนะคะ ดอกนะคะ ดอกนะคะ ช่วย ช่วยล่อแมลงนะคะ ให้มาผสมเกสรเพื่อสืบพันธุ์นะคะ ในส่วนนี้นะคะ นี่คือดอกนะคะ ต่อไปผล ผลและเมล็ดนะคะ ผลห่อหุ้มเมล็ด ส่วนเมล็ดเนี่ยมีหน้าที่ขยายพันธุ์โดยสามารถงอกออกมาเป็นต้นใหม่ได้ ต่อไปส่วนต่อไปคือ ใบ ใบนะคะมีหน้าที่ สร้างอาหารและหายใจ คายน้ำออกมานะคะ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของลำต้นนะคะ มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบนะคะ และลำเลียงน้ำแร่ธาตุนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนสุดท้ายเลย นั่นก็คือ รากนั่นเองนะคะ รากอยู่บริเวณส่วนโคนของต้นอยู่บริเวณใต้ดินนะคะ มีหน้าที่ยึดลำต้นนะคะ และให้ตั้งอยู่บนดินได้นะคะ แล้วก็ดูดน้ำและแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ ทำให้ต้นพืชเนี่ยเจริญเติบโตได้นะคะ จบแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ พืชนะคะ จะสัมพันธ์กับแบบวัดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเอา ความหมายของดอกผลใบลำต้นเนี่ย นะคะ ไปตอบคำถามในแบบวัดนะคะ ต่อไปเรื่องต่อไป เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สัตว์ค่ะ สัตว์เนี่ย สัตว์โดยทั่วไปส่วนใหญ่จะมีอวัยวะภายนอกที่สำคัญเหมือนกัน คือ หู ตา จมูก ปาก ขา และเท้า อ่า มีหูของเขาเนี่ยตามเส้นเลยนะคะ มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีขา แล้วก็มีเท้านะคะ แล้วหน้าที่ของเขาเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ มาดู ตาเนี่ย ส่วนของตาเนี่ย สัตว์แต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนะคะ ตามีหน้าที่เหมือนกันก็คือใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆนะคะ ต่อไปจมูก จมูกมีหน้าที่หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ปาก ปากทำหน้าที่กินอาหารและส่งเสียงร้องนะคะในสัตว์นะคะ แต่ถ้าเป็นคนเราก็มีหน้าที่สำหรับพูดและก็กินอาหารนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหู หูมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ ต่อไปผิวหนัง รู้จักผิวหนังไหมเอ่ย ผิวหนังนะคะ ทำหน้าที่ปกคลุมและก็ปกป้องร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อไปขาและเท้า ขาและเท้าทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็รับน้ำหนักตัวนะคะ สังเกตได้ว่านะคะ สัตว์กับคนเนี่ย จะมี อวัยวะและก็มีหน้าที่ในการ ใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะที่เราเรียนนะคะมีสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือพืช และก็หน้าที่ของอวัยวะส่วนต่างๆของ ส่วนต่างๆของพืชไม่ใช่อวัยวะค่ะนะคะขออภัยด้วย ส่วนต่างๆของพืชนะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ และก็เรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ อวัยวะส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ มีหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะสามารถนำไปตอบคำถามในแบบวัดได้นะคะ เขียนมาได้อย่างถูกต้องนะคะ ในช่วงนี้นะคะคุณครูก็ สอนเด็กๆได้ทางนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ช่วยกันกวดขันแล้วก็สอนเด็กๆนะคะ ให้เขียนให้ฝึกเขียนตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ขอจบคลิปวิชาวิทยาศาสตร์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาส่งให้คุณครู ด้วยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ